ท้อใจเหลือเกิน จะหาคู่ทั้งทีก็มีแต่อุปสรรคนะคะ รู้แล้วว่าช่องทางหาคู่คือแอปพลิเคชัน แล้วก็สมัครก็สมัครเรียบร้อยแล้ว แต่พอเข้าไปแล้วเพื่อนๆทุกคนก็เจอปัญหาสแกมเมอร์นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าสแกมเมอร์คือใคร สแกมเมอร์มีรูปแบบไหน และเราจะเอาชนะสแกมเมอร์ได้ยังไง ไม่ต้องกลัวค่ะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ มาเป็นทีมมาดามบัว ตามล่าหาสแกมเมอร์ค่ะ คลิปนี้จะบอกว่ารักแท้ไม่แพ้สแกมเมอร์ สแกมเมอร์แล้วมาเจอมาดามบัวเลย
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day.
สวัสดีค่ะ มาพบกับมาดามบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ วันนี้มาดามบัวก็กำลังยุ่งยุ่งวุ่นๆอยู่กับการเข้าไปที่ในแอปพลิเคชันนะคะ หาคู่นะคะ เพราะว่ามาดามบัวกำลังตามหาตามล่าสแกมเมอร์นั่นเองนะคะทุกคนสแกมเมอร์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 คืออะไรนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็กำลังสงสัยอยู่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่มาดามบัวนะคะ ได้ปล่อยคลิปวิดีโอช่วยเพื่อนๆนะคะ ในการช่องทางหาคู่ด้วยแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็วิธีสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆหลังบ้านก็คอมเมนต์มาบอกว่ามาดามบัว ทุกคนนี้นะคะมีความตั้งใจที่จะหาคู่ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่ามีปัญหาว่าเข้าไปแล้วนะคะ หาคู่ได้ยากมาก เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นสแกมเมอร์นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะมาดามบัวไม่ยอมเด็ดขาดนะคะไหนๆก็ช่วยเพื่อนๆมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ในคลิปนี้มาดามบัวก็จะลงมือภาคปฏิบัติเองนะคะ เข้าไปใช้งานในแอปพลิเคชันด้วยตัวของตัวเอง เพื่อจะตามล่าหาสแกมเมอร์นะคะ หาคำตอบ หาวิธีเอาชนะ หาวิธีรับมือกับสแกมเมอร์นะคะ ให้กับเพื่อนๆ FC จะได้มาแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าเจอสแกมเมอร์ในแอปพลิเคชัน ต้องรับมือยังไง เดี๋ยวมาดามบัวจะอาสาเข้าไปค้นหาตามล่าหาสแกมเมอร์ให้กับเพื่อนๆ FC ของบัวเองค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาสแกมเมอร์กับมาดามบัวกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ มาดามบัวก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักความหมายของสแกมเมอร์ สแกมเมอร์ก็คือผู้ที่หลอกลวงฉ้อฉลบนโลกออนไลน์นะคะ มักมาในหลายรูปแบบมีกลเม็ดมากมาย เพื่อหลอกเอาผลประโยชน์นั่นเองค่ะ เช่น หลอกให้เราทำธุรกิจด้วยนะคะ หลอกว่าเราเป็นผู้ถูกรางวัล และก็หลอกให้เราหลงรักเชื่อ และก็เสียทรัพย์ไปนั่นเองค่ะ ซึ่งสแกมเมอร์พูดง่ายๆก็คือนักต้มตุ๋นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ และต่อมาเราก็มารู้จักประเภทของสแกมเมอร์กันดีกว่านะคะ ประเภทแรกก็คือสแกมเมอร์บัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ประเภทที่ 2 ก็คือสแกมเมอร์ถูกรางวัล และก็ประเภทที่ 3 คือสแกมเมอร์ค่าธรรมเนียมศุลกากรนั่นเองค่ะ และในวันนี้ที่มาดามบัวจะเจาะจงพูดเป็นพิเศษนะคะ ในคลิปนี้ก็คือสแกมพิศวาสหรือ Romance Scam นะคะ หรือที่เราเรียกว่าสแกมเมอร์นะคะ เกี่ยวกับความรักนั่นเองค่ะ คือหนึ่งในรูปแบบของมิจฉาชีพทางออนไลน์ที่คนตกเป็นเหยื่อมากที่สุดโดยเฉพาะหญิงไทยของเรานั่นเองนะคะ โดยจะหลอกให้หญิงไทยเราเนี่ยเชื่อว่าเป็นหนุ่มชาวต่างชาติฐานะดีหน้าตาดีมาจีบเหยื่อที่เป็นผู้หญิงนะคะ และก็หลอกเอาเงินจำนวนมากกับเหยื่อในท้ายที่สุดนะคะ ซึ่ง Romance Scam ยังแบ่งแยกย่อยได้อีกหลายรูปแบบนะคะ ทั้งแบบใช้รูปคนจากอินเทอร์เน็ต แบบที่ใช้ตัวตนของตัวเองมาหลอกลวงจริงๆ และมาเจอเหยื่อถึงประเทศ ทำให้เชื่อว่ามีฐานะร่ำรวยมีตัวตนจริงๆ ก่อนจะอ้างว่าเกิดปัญหาทางธุรกิจและขอยืมเงินจากเหยื่อ อ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นนะคะ โดยมีจิตวิทยามีความเชี่ยวชาญชำนาญทำงานกันเป็นแก๊งนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยหลงเชื่อนะคะ จนเกิดความรักแล้วก็หมดทรัพย์นั่นเองค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นสแกมเมอร์ นี่เลยค่ะ เราสามารถเช็คนะคะ ลักษณะของสแกมเมอร์ได้จาก 16 ข้อดังนี้เลยค่ะ 1. เจอกันในเว็บเดทนะคะ แอปหาคู่ จีบแบบลุกล้ำมากเลย โปรไฟล์มีเพื่อนน้อย นั่นหมายความว่านะคะ รู้จักเขานะคะ เขาทักเรามาจากเว็บหาคู่หรือแอปหาคู่นะคะ เวลาเขาคุยกับเราเนี่ย คุยแบบจริงจังมากนะคะ แล้วก็หวานแหววนะคะ คุยกันได้ 2-3 วันก็บอกรักเราแล้วนะคะ โดยโปรไฟล์ของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีเพื่อนนะคะ ข้อ 2 นะคะก็คืออยู่ดีๆก็แอดมาส่งข้อความในเฟซ IG Line WhatsApp ทุกช่องทางการสื่อสารบนโลกใบนี้เลยนะคะ ซึ่งขอบอกไว้เลยนะคะว่าอยู่ดีๆมีใครมาแอปเราอย่าเพิ่งเคลิ้มหลงนะคะ แล้วก็ให้สังเกตดังนี้ค่ะ พอคุยกับเราอยู่ดีๆนะคะ ให้เราเนี่ยออกไปคุยกันที่ WhatsApp ได้ไหมนะคะ ออกไปคุยที่ช่องทางอื่นได้ไหมนะคะ นี่ก็เป็นข้อสังเกตนะคะ และก็ข้อ 3 คือก็รูปโปรไฟล์นี้หล่อสวยเลิศมากๆนะคะ ดูดีฝรั่งตีเอเชียนะคะ เกาหลีญี่ปุ่นอาหรับมีทุกเพศทุกวัยนะคะ และก็ข้อ 4 ค่ะ มีทุกสถานภาพนะคะ ไม่ว่าคุณจะโสดม่ายร้างเมียตายลูกติดคนป่วยพิการว่ากันไปนะคะ มีทุกรูปแบบนะคะ และเวลาคุยกับเรานะคะ ไม่ว่าเราจะบอกว่าเรามีครอบครัวแล้ว เรามีลูกติด เรามีปัญหาโน่นนี่นั่นนะคะ แม้กระทั่งเราเป็นนักบวชนะคะ เขาก็ไม่แคร์ค่ะ เขาจะรักเราจะขอเราแต่งงานอย่างเดียวนั่นเองนะคะ และก็ข้อ 5 นะคะ เขาเป็นคนที่รวยมากนะคะ เป็นมหาเศรษฐีมีมรดกนะคะ อวดรวยค่ะ โชว์เงินค่ะ โชว์เครื่องประดับเพชรพลอยนะคะ แล้วก็ข้อ 6 นะคะ อาชีพหลักๆของเขาก็เป็นนายทหาร เป็นนายแพทย์ เป็นหมอศัลยกรรม เป็นนักบินด้วยค่ะทุกคนนะคะ ก็คืออาชีพหนุ่มในฝันของสาวๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อ 7 คือคุยคุยกันอยู่ดีๆ มีเหตุต้องเดินทางไปที่อังกฤษ มาเลเซีย จีน ซีเรีย อัฟกานิสถาน ไนจีเรีย กานา เกาะกันดาร หรือส่วนใหญ่เป็นประเทศแถบแอฟริกานั่นเองค่ะ และก็ข้อ 8 ค่ะ อยากจะส่งของขวัญมาให้เราแม้เราไม่ได้ร้องขอนะคะ แม้ไม่ใช่วันเกิดนะคะ ไม่ใช่วันสำคัญเลย แต่จะส่งมาให้แบบใจดีมากนะคะ แล้วก็ข้อ 9 ค่ะ ขอร้องให้เซ็นรับรองเอกสาร ขอเอกสารส่วนตัว ส่งให้เรากรอกรายละเอียดส่วนตัว ขอภาพลับใต้ร่มผ้านะคะ ขอให้เราส่งภาพเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ บอกว่าเอาไว้คิดถึง ข้อ 10 นะคะ พูดถึงแต่เรื่องลูกนะคะ เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวมากเลยนะคะ อยากให้คุยกับลูกของเขาด้วยนะคะ แล้วก็พูดถึงประมาณว่าอยากมีคนมาดูแลลูกๆนะคะของตัวเอง และก็ข้อ 11 นะคะ เป็นคนที่หวานสุดๆเลยค่ะ จำชื่อจริงเราไม่ได้เลยนะคะ จะเรียกชื่อเราแทนว่า Honey my wife my love and darling นะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ สาวๆเราได้ฟังก็เคลิ้มหลงรักกันไปเลยละค่ะ และก็ข้อ 12 นะคะ ก็ชอบส่งนะคะ เอกสารสำคัญของเขาไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต บัตรประจำตัวทหาร ใบเซอร์สัญญา เพื่อทำเรื่องขอวีซ่านะคะ เป็นหลักฐานเอกสารต่างๆ ที่ยืนยันตัวตนว่าฉันเนี่ยมีตัวตนจริงๆ บนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ และก็ข้อ 13 ก็คือ ส่งเว็บส่งลิงก์บางอย่างให้เรา เช่น เว็บธนาคาร เช็คการบินนะคะ เช็คสถานะสินค้า แอปเล่นหุ้น ชวนลงทุน และก็ข้อ 14 นะคะ ก็คือโทรหาไม่รับแต่ชอบโทรกลับมาเองนะคะ หรือว่าแกล้งโทรหาเราหรือว่าแกล้งคอลวิดีโอมาในจังหวะที่รวดเร็ว เหมือนกับแสดงออกว่าเรานี่อยากคุยนะ แต่ว่าเธอรับสายเราไม่ทันนั่นเองนะคะ ข้อ 15 นะคะก็คือบ่ายเบี่ยงไม่ยอมเปิดกล้องนะคะ ด้วยข้ออ้างต่างๆ นานาว่าเป็นนโยบายเป็นกฎของที่ทำงานนะห้ามนะคะใช้มือถือห้ามใช้โน่นนี่นั่นไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Wi-Fi ว่ากันไปนะคะ สารพัดอย่างเลยนะคะ และก็ข้อสุดท้ายก็คือวิดีโอคอลแต่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึง 5 หรือ 10 นาทีนะคะ ขอมาเพื่อให้มี sex cam นั่นเองนะคะ อะไรกันนี่นะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ข้อ 1 ถึงข้อ 16 นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคุยกับใครอยู่นะคะ ไม่แน่ใจเช็คแล้วนะคะ มีข้อใดข้อหนึ่งตรงเกิน 2 ข้อ ให้ถือว่าเป็นสแกมเมอร์ทันทีฟันธงค่ะ หลังจากที่เรารู้นะคะ ลักษณะของสแกมเมอร์แล้วนะคะ 16 ข้อ ต่อมาเรามาดูโปรไฟล์สแกมเมอร์นะคะ มาดูรูปภาพที่เขาสร้างสรรค์บรรจงให้หล่อเลิศนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักบินนายทหารวิศวกรนะคะ หนุ่มอาหรับ หนุ่มฝรั่ง หนุ่มเกาหลี ญี่ปุ่นว่าไปนะคะ เป็นยังไงคะ เคลิ้มใช่ไหมคะสาวๆ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าค่ะ เรามาเปิดเผยความจริงกันดีกว่าค่ะ นี่คือภาพนะคะ เบื้องหน้าโปรไฟล์สวยหรู ต่อมาเรามาดูเบื้องหลังความเป็นจริงนะคะ นี่เลยค่ะ โฉมหน้าสแกมเมอร์ตัวจริงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หนุ่มเกาหลี ญี่ปุ่น หนุ่มฝรั่งของฉันหายไปไหน ทำไมเป็นเช่นนี้ ซึ่งสแกมเมอร์นะคะ ก็ทำงานเป็นแก๊งเป็นทีมเลยนะคะ มีความหลากหลายนะคะ มีความชำนาญเชี่ยวชาญเห็นไหมคะ นอนเล่น iPad กันอย่างสบายใจเลยนะคะ แล้วก็มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมามากแต่ก่อนนะคะ ทุกวันทุกวันเลยนะคะ ตำรวจนี่ทำงานแทบไม่หวั่นไม่ไหวนะคะ แล้วก็สาวไทยหลายๆคนก็ถูกหลอกนะคะ เสียทรัพย์เป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นนะคะ และต่อมาเราก็มาดูพัฒนาการนะคะของแก๊งสแกมเมอร์นะคะ ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงจากแบบเดิมนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเป็นในแบบใหม่นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะแบบเดิมนะคะ จะช่างหล่อเหลาอวดรวยเงินทองฐานะหน้าตาอาชีพ ซื้อของขวัญล่อนะคะ หนุ่มฝรั่งคุยจู่โจมบอกรักรวดเร็วนะคะ คุยกัน 2-3 วันฉันขอแต่งงานเธอได้ไหม และก็ไม่ยอมเปิดเผยใบหน้าไม่ยอมวิดีโอคอลนะคะ ไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านั่นเองค่ะ และก็แบบใหม่นะคะ ความหล่อเหลาก็ยังคงเดิมแต่เพิ่มเติมคือ ฉันเป็นนักธุรกิจนะ ชวนลงทุนมาเป็นหุ้นส่วนกับฉันไหม ขยายธุรกิจ ผลกำไรดีมากลงทุนน้อยได้ผลกำไรมากมหาศาลและรวดเร็วทันตาเลยนะคะ และก็เพิ่มมาจากที่เคยเป็นฝรั่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มตี๋เกาหลีญี่ปุ่นว่าไปนะคะ และที่สำคัญก็คือมีคนไทยเราเนี่ยร่วมแก๊งนะคะ ต้มตุ๋นคนไทยด้วยกันนะคะ และก็อาศัยอยู่ในเมืองไทย และเด็ดไปกว่านั้นนะคะ คือเปิดเผยใบหน้าตัวจริงทุกคน กล้าที่จะวิดีโอคอลไม่กลัวค่ะทุกวันนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันตัวจริงๆด้วยนะคะ และก็มีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คืออัดคลิปวิดีโอไว้นะคะ พูดรัวๆ พูดเร็วเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทำไม้ทำมือจ้องตาเหมือนกับจ้องตากับเรานะคะ แต่เป็นคลิปเดิมๆนะคะ ถ่ายคลิปครั้งเดียวใช้ได้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าปัญหาก็คือคนไทยส่วนใหญ่สาวไทยส่วนใหญ่เรานะคะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ เขาพูดอะไรมาด้วยความตื่นเต้น นึกว่าเขาเห็นหน้าตัวเองนะคะ ที่ไหนได้เรากำลังคุยกับคลิปวิดีโอที่เขาอัดไว้มานานแล้วนั่นเองนะคะ และต่อมาเรามารู้วิธีเอาตัวรอดจากสแกมเมอร์กันดีกว่านะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่างหนึ่งอย่างเดียวอย่างแรกเลยนะคะ คืออย่าให้ข้อมูลส่วนตัวเป็นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิด นั่นหมายความว่านะคะ มีประสบการณ์ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ที่เขาแกล้งหลอกถามเราวันเดือนปีเกิดของคุณอะไรคะ darling นะคะ พอเราบอกไปนะคะ เขาก็จะรู้ทันทีเลยว่าคนส่วนใหญ่นะคะ จะใช้วันเดือนปีเกิดเนี่ยเป็นรหัสกดบัตร ATM เป็นรหัสลับ password ต่างๆ นั่นเองนะคะ รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็อีเมลนะคะ ห้ามเด็ดขาด เพราะว่าตอนนี้นะคะ เพราะว่าข้อมูลการเงินหรือว่าข้อมูลต่างๆของเรานะคะ หลายๆ อย่างจะให้เรายืนยันเบอร์โทรศัพท์และก็อีเมลค่ะ ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญก็คือบัตรประจำตัวประชาชนห้ามเด็ดขาดค่ะ อย่าให้คนอื่นเด็ดขาดนะคะ และก็ข้อมูลด้านการเงินนะคะ สมุดบัญชีธนาคารการเงินต่างๆ ห้ามเด็ดขาดนะคะ รวมทั้งพาสปอร์ตด้วยนะคะ ห้ามเด็ดขาด เอาเป็นว่าโดยรวมนะคะ คุยกันไปคุยมาไม่แน่ใจว่าคุณเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ คืออย่างเดียวเลยค่ะ ที่มาดามบัวจะขอคือ ห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ จะอ้อนวอนจะหวานแหววยังไงก็ตามนะ ห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะคะ อย่าเอาเงินมาแลกกับความรัก ไม่ว่าเขาจะพูดหวานให้เหตุผลถึงขั้นความเป็นความตายยังไงก็ตามนะคะ ห้ามเด็ดขาดค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างข้อความนะที่สแกมเมอร์ส่งมาให้เหยื่อนะคะ สังเกตข้อความนี้ยาวยืดนะคะ เขียนหนังสือเป็นเล่มๆได้เลยนะคะ คือเขาไม่สนใจหรอกว่าเราอยากรู้อะไร แต่เขาจะพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาเขียนมาจูงใจให้เราหลงเชื่อนะคะ ถึงความจริงใจของเขาส่งมาแบบนี้เลยนะคะ และก็นี่ก็คือข้อความของเหยื่อนะคะ ของสาวไทยนะคะ ที่ตกเป็นเหยื่อได้คอมเมนต์ไว้นะคะ นี่เลยค่ะ แต่ละคนก็เจอมาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะ และก็มาดามบัวก็อยากฝากไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่หลวมตัวนะคะ หลงกลสแกมเมอร์ไปเรียบร้อยแล้วอย่าอายนะคะ ต้องรีบปรึกษาเพื่อนๆคนสนิทด่วนนะคะ โดยเฉพาะรีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะ ถ้านายตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความก็ขอให้ลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ เพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันในเหตุการณ์วันข้างหน้า เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้สมรู้ร่วมคิดกับสแกมเมอร์ เพราะว่าข้อมูลที่เขาได้เราไปบัตรประชาชนเลขต่างๆ เขาอาจจะไปล่อลวงหลอกลวงเหยื่อรายต่อไปนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ รู้ทันสแกมเมอร์แล้ว เรารู้แล้วนะคะว่าสแกมเมอร์คือใครนะแล้วเข้ามาหาเราในรูปแบบไหนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็สบายใจขึ้นนะคะ ในการที่จะเข้าไปหาเนื้อคู่คู่แท้ของเราในแอปพลิเคชันอย่างสบายใจ เพราะเรารู้ทันสแกมเมอร์แล้วค่ะบัวอยากให้เพื่อนๆนะคะ
ต้องเชื่อมั่นค่ะว่ารักแท้ไม่แพ้สแกมเมอร์แน่นอนนะคะสแกมเมอร์ต้องแพ้เราค่ะ ความรักชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะคะ มาดามบัวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเราตั้งใจจริงตั้งใจดีนะคะ ความรักชนะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะสแกมเมอร์ก็สแกมเมอร์เถอะค่ะ ตอนนี้เรารู้ทันคุณแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะอย่าลืมนะคะ เพื่อนคนไหนที่ลองใช้แล้ว เอาชนะสแกมเมอร์มาอย่างไง ใครที่รู้ช่องทางตรงไหนรูปแบบไหนแบบใหม่ๆของสแกมเมอร์อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกมาดามบัวนะคะ มาดามบัวจะได้ทำคลิปวิดีโอส่งต่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ เราจะได้มีความสบายใจไร้กังวลในการหาคู่นะคะ สุดท้ายนี้มาดามบัวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ และก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้รับฟังข่าวดีเร็วๆนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกบัวด้วยว่าตอนนี้เอาชนะสแกมเมอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เจอเนื้อคู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมแชร์บอกคนที่คุณรักด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง in love in love แล้วก็เจอมาดามบัวใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너.
สแกมเมอร์ สแกมเมอร์ สแกมเมอร์คือใคร ใคร ใครคือสแกมเมอร์ สแกมเมอร์คือใคร จะหาความรักทั้งทีทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้นะ มีแอปก็มีแล้วนะคะ มีช่องทางในการสมัครก็สมัครไปแล้ว แต่ทำไมมันมีอุปสรรคเหลือเกินความรักของฉัน ก็นี่เลยนะทุกคน สแกมเมอร์ สแกมเมอร์คือใคร สแกมเมอร์ทำอะไร สแกมเมอร์มีรูปแบบไหน อยากรู้ทันสแกมเมอร์ ตามมาดามบัวไปเลยค่ะ